โอ้โห น้ำกระจายครับพี่น้อง พาพี่น้องครับมาดูมาชมครับกับคลิปนี้ ถมสระครับพี่น้อง ไม่ทราบว่ามีปลาหรือเปล่า เอายินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องเสี่ยโน่โนนสังรถขุดนะครับ สายโหดสายมันครับสายฮา พลาดไม่ได้ครับ คลิปนี้ จ้วงต่อไปครับจ้วงต่อไป น้ำกระจายมีป่าบ่เนาะเนี่ยเนาะ โอ้ต้นกล้วยบ่จงไว้เลยพุ่นนะ อยู่กับเจ้าซานี่ครับวันนี้รับงานขุดชาวบ้าน ถมสระ กรมพัฒนาที่ดินครับ โอ้ แน่นอนครับคนขับเรา จ้วงเต็มที่ เต็มทุกเม็ดอุ้มทุกเม็ดนะครับดูนะครับดูการตักดินครับ เต็มคิวครับเต็มคิว ทุกตักมีความหมาย มารอดักหนูดักปลาไหลดักปลาครับไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า ในเมื่อน้ำเต็มสระ เอาฝากพี่น้องเฮาติดตามครับกดติดตามเด้อกดแชร์กดไลค์ครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเสี่ยโน่ครับ จะได้นำเสนอภาพกีฬามันๆให้พี่น้องเราได้ดูต่อไป เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปทางพุ่นครับเพิ่นเฮ็ดหยังกันทางพุ่น ครับ ลักษณะเหมือนจะเอาเหมือนจะเอาต้นกล้วย